ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับในวันนี้ที่ได้มีโอกาสอยู่ท่ามกลางพี่น้องนะคะ ก็ <coughs> เป็นพระคุณของพระเจ้านะคะ ในการดำเนินชีวิตแล้วก็คริสตจักรของเราได้จัดเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการ การอะไรนะคะสำแดงความเมตตานะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการในชีวิตของเราทั้งหลายนะคะในฐานะที่เราเป็นลูกของพระองค์นะคะพระองค์ต้องการให้เรามีบุคลิกลักษณะและหัวใจเหมือนกับพระองค์นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ จะพูดเรื่องท่าทีในการสงเคราะห์นะคะ พี่คงต้องใช้เวลา สั้นๆนะคะแล้วก็เพราะเรามีรายการต่อไปอย่างมากมายนะคะวันนี้นะคะต่อเนื่องไปขอบคุณพระเจ้านะคะ ท่าทีในการสงเคราะห์นะคะ จะใช้ข้อพระคัมภีร์ในสองโครินธ์บทที่แปดข้อที่เก้านะคะ พี่น้องอ่านด้วยกันนะคะบนกระดานนะคะ ค่ะเราเชิญอ่านพร้อมกันค่ะ เพราะท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราแล้ว แม้พระองค์มั่งคั่งพระองค์ก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจนเพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งมีเนื่องจากความยากจนของพระองค์นะคะขอบคุณพระเจ้าพี่น้องคะ เราทั้งหลายเมื่อมาเป็นลูกของพระเจ้าเรารู้จักนะคะ พระเจ้าของเรานะคะพระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคนนะคะความรักของพระเจ้านะคะพระองค์ต้องการที่จะช่วยเหลือเราทั้งหลายทุกคน ไม่มีทางไหนนอกจากส่งพระบุตรสุดที่รักของพระองค์คือพระเยซูคริสต์เจ้าลงมาบังเกิดในโลกนะคะพี่น้องคะการบังเกิดของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะพระองค์อยู่บนสวรรค์อยู่กับพระบิดานั้นมีสารพัดใช่ไหม มั่งคั่งนะคะมากมายแต่นะคะองค์ส่งพระบุตรลงมาบังเกิดในรางหญ้า ในห้องประชุมนี้และท่านผู้รับฟังอยู่ที่บ้านมีใครบ้างคะที่เกิดในรางหญ้าขอมือดูมือหน่อย เป็นภาพที่ ทรมาน อดทนด้วยความรักนะคะ องค์บังเกิดในรางหญ้าไม่มีแม้กระทั่งผ้าพันกาย ในสภาพความรักที่พระเยซูคริสต์ให้นะคะที่พระบิดาให้กับเรา นะคะ ผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้าพี่น้องที่รักนะคะ ในวันนี้มีท่านไหนบ้าง ที่ท่านได้สัมผัสความรักแท้ของพระเจ้าขอมือดูมือหน่อยค่ะห้องประชุม ตบมือถวายเกียรติพระเจ้าค่ะพี่น้องที่รัก แสดงว่าพี่มาถูกทางที่เอาเรื่องนี้มาพูดกับพี่น้องนะคะ เรานึกถึงความรักของพระเจ้านะคะ แต่ละคนไม่มีใครรู้ปูมเบื้องหลังของเรา พี่น้องทราบไหมว่าก่อนที่พี่จะมาเชื่อพระเจ้าเนี่ย เป็นคนที่ น่าเกลียดที่สุดในโลก ขี้เหนียว ใจร้าย ใครมาติดหนี้พี่พี่ตามทวงยับเลยเพราะพี่ถือว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่ได้มาเพราะจากน้ำมัดน้ำพักน้ำแรงของพี่นะคะ แล้วก็พี่ก็เป็นคนขี้อิจฉานะคะ พี่พี่เป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัว แต่แม่ ไม่ค่อยแสดงความรักพี่แม่พี่จะมีพี่เลี้ยงคนหนึ่งที่อายุใกล้เคียงกับพี่แม่จะเป็นคนรักพี่เลี้ยงคนนั้นเพราะจะดูแลแม่อยู่แต่บางครั้งเราก็มีความรู้สึกน้อยใจทำไมแม่ไม่รักเราทำไมแม่ไม่ให้ของเราก็จะอิจฉาจะแกล้งคนนั้นนะคะ แล้วก็โอ้เป็นคนที่ จริงๆนะคะ ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องคะ ผู้หญิงเร็วๆอย่างนี้พระเจ้ามองเห็นพี่น้องทราบหลายครั้งแล้วว่าพี่มาโบสถ์ห้าปีพี่ไม่เชื่อพระเจ้าเพราะความดื้อรั้น ของชีวิตพี่นะคะมาโบสถ์ก็รีบกลับนะคะ แต่ขอบคุณพระเจ้าเพราะคุณของพระเจ้ามีมากมาย พี่มาโบสถ์ พี่ยากจนฝ่ายวิญญาณ พี่มองสมาชิกในโบสถ์เนี่ยเหมือนเป็นหน้าม้าคิดว่าทุกคนสบนี่คงจะเอามาเพื่อจะหลอกสมาชิกพอมาบางคนหัวเราะ บางคนร้องไห้ ว่าแสดงอะไรเหมือนแสดงละคร พี่ก็ไม่เชื่อฟังคำเทศนาปุ๊บกลับบ้านเพราะว่าจะต้องไปที่อื่นต่อนะคะ เพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าไม่ได้เกิดผลในชีวิตพี่ไม่เคยอธิษฐาน พี่ยากจนฝ่ายวิญญาณพี่น้องโอ้โหนานมากห้าปีใครมาโบสถ์ห้าปีเหมือนพี่ที่ไม่เชื่อพระเจ้ามั่งมีไหมคะ พระเจ้ามองดูชีวิตพี่แล้วคงคิดว่าถ้าปล่อยไปพี่คงนรกนรก พระองค์ทรงเมตตาครอบครัวพี่ สามีพี่เป็นคริสเตียนชาวญี่ปุ่น ก็ไปบอกกับ พี่น้องโบสถ์ญี่ปุ่นบอกอธิษฐานเผื่อภรรยาผมด้วยเธอดื้อมาก ไปโบสถ์ก็ไม่เชื่อเป็นพยานให้ฟังก็ไม่เชื่อนะคะ พี่น้องคะพระเจ้า อนุญาตให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับครอบครัวเราพี่น้องหลายคนฟังคำพยานพี่ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับกิจการ พี่ถูกคนอื่นว่าเราโกงเขาโดยที่เราไม่ได้โกงนะคะ พี่ไม่อยากจะใช้เวลาเยอะพี่น้องหลายท่านคงทราบ นะคะศาลตัดสิน วันนั้นนั้นถ้าพี่ไม่มีเงินไปใช้ พี่จะกลายเป็นคนล้มละลายทันที พี่น้องลองคิดดูทั้งพี่ทั้งสามีไม่มีโอกาสจะทำอะไรในประเทศไทยได้เลย พี่ขอบคุณพระเจ้า นะคะ พระเจ้าทำให้เกิดเหตุการณ์จนวันนั้นพี่สัมผัสความรักของพระเจ้า มาโบสถ์ห้าปีกับในวันวินาทีนั้นที่พี่สัมผัสพระเจ้าพี่น้อง มันผิดกันเลยมันเป็นสวรรค์บนดินที่พี่สัมผัสความรักของพระเจ้า ถ้าไม่มีพระเจ้าอะไรจะเกิดขึ้น พี่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าส่งศิษยาภิบาลท่านอาจารย์สมเกียรติ เป็นพี่เลี้ยงพี่ในการดูแลพี่น้องทราบไหมนะคะวันนั้นนะคะ พอ พอพี่สัมผัสความรักของพระเจ้าแล้วเนี่ย พี่บอกกับสามีบอกว่าฉันเชื่อแล้วแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริงเพราะพี่ไม่ได้สนใจพระคำของพระเจ้า แต่ขอบคุณพระเจ้าเมื่อตัวเองสัมผัสความรักของพระเจ้าและมันความรู้สึกว่าเป็นชีวิตที่บังเกิดใหม่ที่พระเจ้าให้ชีวิตพี่ใหม่ เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เป็นหัวใจของพระเจ้า พี่อธิษฐานพระองค์เจ้าค่ะขอหัวใจพระองค์มาเป็นหัวใจของลูก ขอให้ลูกมีหัวใจเหมือนพระองค์ ที่จะตอบสนองตอบสนองพระคุณของพระเจ้าพี่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าส่งศิษยาภิบาล ไปดูแลพี่อธิษฐานเผื่อพี่ สอนพระคำไปนั่งเฝ้าอยู่พี่น้องคะ ฟังคำเทศนำไปปฏิบัติขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่พี่สัมผัสก็คือ ถ้าพระองค์ช่วยเหลือใครฟังดีๆนะคะ ในสถานการณ์เช่นไรพระองค์จะใช้เราเพื่อจะไปบอกคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นในสถานการณ์เช่นเดียวกัน เอเมนไหมคะ พระเจ้าช่วยพี่ในเรื่องการเงิน พระองค์มีวัตถุประสงค์จะใช้พี่สำหรับงานของพระองค์ในประเทศไทย อันนี้คือหัวใจสำคัญ ไม่ใช่ตัวพี่ทำได้ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทำงานในชีวิตพี่เพราะพี่อธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าค่ะขอให้หัวใจของพระองค์ มาอยู่ในใจลูกจนทุกวันนี้พี่น้องพี่แป๋วไม่ใช่คนดีแต่พระเจ้าใช้พี่เป็นภาชนะของพระองค์และพระเจ้าจะใช้พี่น้องที่อยู่ที่นี่ทุกคนเอเมนไหมคะให้พระองค์ให้พี่น้องยอมกับพระองค์ที่จะใช้พี่น้องคะมันเป็นชีวิตที่มีความสุข ท่านอาจารย์บอกว่า พี่มั่งคั่งนะคะมั่งคั่ง ขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่พี่ทำ พี่น้องทราบไหมวิธีการของพี่ที่พี่ทำอะไรเนี่ย พี่ไม่ได้ใช้เงินบริษัทนะ ที่พี่ช่วยเหลือคนเนี่ยเงินเงินเดือนพี่แป๋วนะ ไม่ใช่บริษัทนะคะแต่คนบอกว่าพี่แป๋วทำได้เพราะมีบริษัท พี่ไม่ได้ใช้เงินบริษัทเงินเดือนพี่แป๋ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ทำ พี่ต้องเอาส่วนของเราที่จะทำในสิ่งเหล่านั้นและพระเจ้าก็ชดเชยพี่น้องคะ ไม่ขาดรับเป็นพระพรเอเมนไหมคะ ขอพระเจ้าที่จะให้เราทั้งหลายนะคะเราตระหนักในพระคุณของพระเจ้า ในสองโครินธ์บทที่แปดข้อที่สิบเอ็ด สิบห้า เพื่อว่าเมื่อท่านมีใจพร้อมอยู่แล้วท่านก็จะได้ทำให้สำเร็จตามความสามารถของท่าน เพราะว่าท่านมีน้ำใจพร้อมอยู่แล้วพระเจ้าก็พอพระทัยที่จะทรงรับตามที่ทุกคนมีอยู่มิใช่ตามที่เขาไม่มี พี่น้องคะไม่ใช่ทรัพย์สินเท่านั้น บางทีอาจจะเป็นอย่างอื่นเวลานะคะพี่น้องอาจจะใช้เวลาของพี่น้องที่พี่น้องมีนะคะ ที่จะอธิษฐานเผื่อคนอื่นนะคะไปเป็นพยานอธิษฐานเผื่อนะคะในข้อที่สิบห้าตามที่พระคัมภีร์เขียนไว้ว่าคนที่เก็บได้มากนั้นไม่มีเหลือและคนที่เก็บได้น้อยก็หาขาดไม่พี่น้องนึกถึงหญิงยากจนที่ถวายเงินเศษเหรียญไหมกับเศรษฐี หญิงยากจนนั้นทำสุดกำลังสิ่งที่เขามีอยู่นะคะคือถ้าให้ไปแล้วนี่ไม่มีกิน แต่เธอไว้ใจว่าพระเจ้าจะไม่ปล่อยให้เธออดอยากพระเจ้าจะเลี้ยงดูเธอเอเมนไหมคะแต่เศรษฐีเอาเงินที่เหลือใช้เอามาใส่ในตู้ถวายแล้วก็อวด การทำนะคะสงเคราะห์หรือการถวายพี่น้องไม่ต้องอวด ไม่ต้องอวดมนุษย์ พระเจ้าดูแลเพราะเราไม่ต้องการที่จะอวดมนุษย์เอเมนไหมคะเราทำตามพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าการช่วยเหลือคนยากจนเป็นน้ำพระทัยของพระองค์นะคะพี่น้องคะในพระธรรมในพระธรรมนางรูธบทที่สองข้อสิบห้า สิบหก โบอัสนะคะโบอัสสอนคนใช้ของตนว่าเวลาที่เกี่ยวข้าวให้เหลือข้าวไว้ที่ขอบท้องนาเป็นช่วงเวลาที่ตอนนั้นนางรูธได้กลับมากับนางโอมีนะคะแล้วก็เข้าไปที่ นาของโบอัสนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่โบอัสชวนนางรูธ ที่จะร่วมเข้ามานั่งทานข้าวด้วยนะคะก็ได้ซักถามกันว่าเป็นยังไงมายังไงนะคะ ก็ได้ฟังว่าเออนางรูธกับนางนาโอมีนี่กำลังทุกข์ยากเข้ามาที่จะกลับมาในเมืองที่จะ ฟื้นฟูใหม่นะคะโบอาสก็สั่งคนงานว่าอย่าเวลาเกี่ยวข้าวนะคะ อย่าเกี่ยวจนหมด เหลือดึงไม่ใช่เหลืออย่างเดียวนะโบอาสสั่งดึงจากฟ่อนข้าว บางทีเราทำอะไรเราต้อง ออกจากข้างในนะคะ ไม่ใช่ยกตัวเอง บางทีพี่ทำนี่บางครั้ง มัน มันยังไงอะ มันเข้าเนื้อนะคะ แต่พระเจ้าก็ดูดูใจพระเจ้าดูใจเรานะคะขอพระเจ้าเลี้ยงดูเราทั้งหลายทุกคนนะคะในอพยพบทที่ยี่สิบข้อที่สิบเอ็ดนะคะในการทำนาหรือสวนองุ่นเมื่อครบกำหนดหกปีเจ็ด หกปีพอถึงปีที่เจ็ดให้ปล่อยท้องนาว่างหรือสวนองุ่นว่างไว้หนึ่งปีเพื่อคนจนที่ไม่มีทำกินจะได้มาเก็บกินและที่เหลือพวกสัตว์ก็จะมาเก็บเอาไปกินนะคะเราขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วขอบคุณพระเจ้าในลูกาบทที่สี่ข้อที่สิบแปดนะคะพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จดำเนินโลกในโลกนี้พระองค์ทรงนำข่าวดีมายังคนยากจน เพราะพระองค์ทรงมีเมตตาและห่วงใยคนด้อยโอกาสนะคะพี่น้องคะพระองค์ไม่ได้มาประกาศกับคนที่มีแล้วพร้อมแล้วนะคะทุกอย่างสำเร็จหมดแล้วแต่หัวใจของพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงห่วงใยคนขัดสนคนยากจนคนพิการแม่ไม้นะคะลูกกำพร้าผู้ด้อยอากาศด้อยโอกาสพี่น้องที่รักพระองค์ประกาศปีแห่งความโปรดปรานนะคะและพระองค์บอกว่าอะไรครับประกาศแก่คนตาบอดจะได้เห็นอีก พี่น้องคะพระราชกิจของพระเยซูคริสต์เจ้าบนโลกใบนี้พี่น้องจากจะประกาศแล้วพระองค์ทรง แตะต้องรักษาเขานะคะเราขอบคุณพระเจ้านะคะ ในสดุดีบทที่สี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งพี่แป๋วไปเร็วนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะมี จะมีพิเศษนะคะพี่น้องคะผู้ใดเอาใจใส่คนจนเป็นสุขเพราะพระเจ้าทรงช่วยเขาในยามยากลำบากพี่น้องคะ เราช่วยออกไป เพราะว่าอะไรคะในสิ่งที่เราช่วยไปพระเจ้าจะดูแลเรา พระองค์จะไม่ปล่อยให้เราพบกับความทุกข์ยากลำบากเอเมนไหมคะเพราะแสดงว่าเราทำแล้วก็พระเจ้าดูแลเราไว้ใจพระองค์ เราไม่ได้ไว้ใจเงินทองที่เรามีอยู่แต่เราไว้ใจว่าเมื่อเราทำไปโดยหัวใจที่มีความรักแล้วเนี่ย คือหัวใจพระองค์ที่ให้แก่เราทั้งหลายคนด้อยโอกาสคนยากจนขอพระเจ้าที่จะช่วยเราทั้งหลายทุกคนนะคะ อีกข้อหนึ่งในสุภาษิตบทที่สิบเก้าข้อที่สิบเจ็ดบุคคลที่เอ็นดูคนยากจนก็ให้พระเจ้าทรงยืม แล้วเวลาพระองค์ใช้คืนไปไงคะมหาศาลไหม ให้พระเจ้ายืม พระองค์ไม่เคยเป็นหนี้ใคร เวลาพระองค์คืนนี่คืนมหาศาลเอเมนไหมคะ ขอมือดูหน่อยขอดูมือหน่อยค่ะใครมั่งที่พระเจ้าคืนให้พี่น้อง มหาศาลไหมคะ มากกว่าที่พี่น้องให้ไหมคะ ตบมือถวายเกียรติพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ขอบคุณพระเจ้านะคะ ท่าทีของการช่วยเหลือการสงเคราะห์เมื่อกี้ท่านอาจารย์ก็บอกแล้วนะคะ เออเราขอบคุณพระเจ้านะคะเราการที่เราจะช่วยใคร ถ้าพี่น้องช่วย ช่วยช่วยแบบบางบางทีช่วยแบบไม่เต็มใจ แต่ถ้าพี่น้องช่วยเพราะพี่น้องรักพระเจ้าพี่น้องช่วยเขาเพราะพี่น้องรักเขาอยากจะช่วยเหลือเขานะคะไม่ใช่ช่วยเพราะว่าจำใจจะช่วยนะคะ ในนี้เรามีข้อพระคัมภีร์คือสองโครินธ์บทที่แปดข้อที่เก้านะคะท่าทีของการสงเคราะห์นะคะ ต้องตระหนักถึงพระคุณของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราทำเพราะเรารักพระเจ้าเราอยากให้พระเจ้าพอพระทัยในชีวิตของเราเพราะเรารักพี่น้องที่เราช่วยเหลือนะคะข้อที่สองเราต้องทำการกุศลโดยไม่อวดใครนะคะไม่ใช่ใส่ถุงถวายเดินผ่านนะคะก็อวดนั่งอยู่แล้วก็จะคุยเวลาพี่น้องช่วยเหลือใครพี่น้อง ขอให้เป็นทานลับ พระเจ้ารู้ในสิ่งที่เราทำเราไม่พูดนะคะถ้าเราบอกมนุษย์ เราก็พระเจ้าก็ไม่ตอบแทนในสิ่งเหล่านั้นเพราะเราโอ้อวดนะคะ ข้อที่สามนะคะ เราต้องทำด้วยใจกว้างขวางไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ข้อนี้พี่เป๋าสลับไปสักนิดหนึ่งขอเป็นข้อสี่ก่อนนะคะเราต้องทำด้วยใจยินดีเมื่อเราให้ โดยไม่นึกเสียดายหรือฝืนใจ เพราะพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดีนะคะในสองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่ห้าก็คือเราต้องให้โดยไม่หวังตอบแทน นะคะท่านอาจารย์ชอบพูดว่าไม่ไก่ยื่นไปหมูไปไก่มาการให้ไม่คาดหวังว่าจะต้องได้คืนนะคะพี่น้องไม่ใช่ให้คนนี้แล้วคาดหวังว่านะคะมีพี่น้องคนหนึ่งเล่าให้ฟังนะคะถ้าเอ่ยชื่อไปแล้วก็พี่น้องคงจะรู้จัก แต่ขอสงวนชื่อ เขาเห็นพี่นะคะคือบ้านเราอยู่ใกล้กัน เขาเห็นพี่เอ๊ะคนนี้ทำไมพระเจ้าอวยพรมากมายเป็นพี่น้องในโบสถ์เหมือนกันนะคะ เขารู้ว่าพี่ถวายสิบรถเขาก็ถวายสิบรถ พอถวายสิบรถพระเจ้าอวยพรเอ้ยพระเจ้าถวายสิบรถพระเจ้าอวยพรเออถวายยี่สิบรถแล้วกันเดี๋ยวพระเจ้าจะได้อวยพรเยอะตอนสุดท้ายเขาถวายหกสิบรถ เพราะเขาคาดหวังว่าพระเจ้าจะอวยพรมากขึ้นมากขึ้น ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกเป็นท่าทีไม่ถูกพระเจ้าอนุญาตให้โรงงานที่เก็บสินค้าไฟไหม้ ไฟไหม้หมดเลยพี่น้อง ความโลภนะคะ พี่จะกลับมาอีกข้อหนึ่งนะคะ เป็นข้อสำคัญเป็นไฮไลท์ของวันนี้ เราต้องทำด้วยใจกว้างขวางไม่เลือกที่รักมักที่ชัง พระเยซูคริสต์เจ้าเลี้ยงคนห้าพันคนด้วยขนมปังห้าก้อนปลาสองตัว เทศนาสั่งสอนแล้วรักษาคนเจ็บคนป่วยแล้ว กลับบ้านเถอะมืดแล้ว แต่จริงๆนะคะ พระองค์ลองใจสาวกถามฟิลิปว่ามีอะไรบ้างที่จะเลี้ยงเขาพระองค์เจ้าข้า ที่นี่มันเป็นที่เปลี่ยวไม่สามารถหาอาหารที่จะมาเลี้ยงเขาได้ปล่อยให้เขากลับไปเถอะ แต่พระองค์ตรัสว่า จงเลี้ยงเขาเถอะพี่น้องคะเป็นยังไง หัวใจพระเยซูสำหรับเราทั้งหลายทุกคน เหน็ดเหนื่อยแล้วพระองค์เมตตาสงสารเราพระองค์เห็นใจเราเห็นในความเป็นอยู่ของเรา โบสถ์อื่นมาฟังคำเทศกลับบ้าน ศิษยาภิบาล ตัวสมาชิกหิว ขอเลี้ยงข้าวเที่ยง โบสถ์ในประเทศไทยน้อยโบสถ์จะเลี้ยงข้าวเที่ยงสมาชิก หัวใจพระเยซู ผู้นำตบมือถวายเกียรติพระเจ้าให้กับท่านศิษยาภิบาลของเรา เรามีข้าวเที่ยงทานจนทุกวันนี้ หัวใจผู้เลี้ยงขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักคะ พระเยซูเลี้ยงคนที่มาฟังพระองค์ไม่ว่าจะเป็นผู้เชื่อหรือผู้ไม่เชื่อ ทุกคนล้วนแต่ อิ่มหนำสำราญ มีข้าวมีอาหารเหลือ อีกเท่าไหร่คะสิบสองกระบุง วันนี้พี่มีคำพยานพิเศษเป็นไฮไลท์ สิบกว่าปี สิบสิบแปดปีที่ผ่านมา พี่แป๋วไปนั่งทำผมที่ร้านทำผม เจ้าของร้านทำผมมาบอกพี่ว่าพี่ ขอโทษนะใช้ มีน้องคนนึงมันจะขายบ้าน พี่ช่วยซื้อบ้านมันหน่อย ตอนนี้สามีนอกใจ เธอมีบ้านเธอจะขายบ้าน ไปซื้อหน่อยพี่บอกไม่เอาพี่มีบ้านอยู่แล้ว ช่วยพี่ช่วยน้องมันหน่อยนะ ไม่เอาก็คือปฏิเสธนั่งสระผมไปนั่งอยู่ ปรากฏว่า รถพี่แป๋วไม่มีไม่ได้ขับรถคนขับรถไปส่งร้านทำผมแล้วก็กลับเลยพี่เดี๋ยวหนูจะพาพี่ไปส่ง เขาว่างั้นนะคะเขาก็แทนที่จะไปส่งบ้านพี่ เจ้าของร้านทำผมพาพี่ไปส่ง ร้านน้องบ้านน้องผู้หญิงคนนี้ที่กำลังมีปัญหา พี่ไปเจอ เธออยู่ในสภาพที่ไม่เป็นมนุษย์ เธอดื่มเหล้าและสลบไปสามวันสามคืน ลูกสามขวบ ไปฝากเพื่อนบ้านเลี้ยง นอนสลบอยู่ในบ้าน เชิญรูธออกมา เป็นพยานในวันนั้น พี่แป๋วเข้าไป เห็นสภาพแล้ว พี่ไม่ได้พูดอะไร พี่เอาเงินให้เขาพี่มีติดตัวอยู่ห้าพัน พี่มอบให้เขา แล้วพี่ก็พูดกับรูธว่า ทีหลังอย่าทำอีกนะ ถ้าเป็นอะไรไปลูกจะอยู่ยังไง
ขอบคุณมากค่ะ อยากร้องไห้ ไม่เคยลืม ไม่เคยลืม มัน มันมีความแบบ มันมันเหมือนโลกเปิด มันเหมือนฟ้าสว่าง มันเหมือนได้ชีวิตใหม่ มันเหมือนสิ่งที่เราแบบไม่เคยได้รับ แล้วโลกใหม่ ในทางของพระเจ้ามันช่างมีความสุขมันมีทั้งความอบอุ่นมีสันติสุขมีความเมตตาห้อมล้อม มีความรักโอบอุ้ม มีใจกว้างขวางที่มอบให้เรากับคนที่แม่ร้างคนหนึ่งตอนนั้นลูกชายอายุแค่สองขวบตอนนี้เขายี่สิบสาม พี่น้องคิดดูว่าเราสองคนมาหาพระเจ้า ด้วยความที่ เรา วันนั้นน่ะที่ผู้ปกครองไปหา หนูตัดสินใจฆ่าตัวตาย หนูขึ้นไปหาลูกบนห้องชั้นสองลูกยังนอนนอนยังไม่รู้เรื่องว่าแม่เจออะไรแม่เป็นอะไรไม่รู้ว่าครอบครัวเป็นอะไรลูกไม่รู้เรื่องเลย ก็ขอบคุณพระเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าได้เลือกลูกเลือกดิฉันไว้กับลูกไว้ ในบ้านของพระเจ้า มันมีความคิดที่ว่า ถ้าเราทำแบบนี้แล้วลูกจะอยู่กับใคร ดิฉันมีแค่หนึ่งเสี้ยววินาที ที่คิดได้ นอกเหนือจากนั้นอ่ะคือความว้าวุ่นคือความทุกข์ใจคือสิ่งที่อยากจะไปจากโลกนี้ มันไม่มีความหวังมันไม่มีเลย จนได้มาพบผู้ปกครองที่เข้าไปหาในเมื่อกี้ที่ท่านเอ่ยขึ้น ดิฉันเป็นแบบนั้นจริงๆมีความทุกข์จริงๆเมาเหล้า แล้วลูกก็ไม่รู้เรื่องนอนสลบอยู่สามวันตรงกลางบ้าน ตื่นขึ้นมารู้สึกอาย รู้สึก รู้สึกไร้ค่า จน จนพี่ร้านเสริมสวยพาผู้ปกครองเข้ามาดิฉันมองมองมองคุณมองรู้สึกแบบทำไมผู้หญิงคนนี้สง่างามและอบอุ่นเหลือเกิน พอได้คุยกับท่านท่านก็มีดิฉันก็คิดว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ใจกว้างขวางมากทำไมในโลกนี้ที่ผ่านมาแล้วไม่เคยเจอบุคลิกแบบนี้เลยแล้วเป็นอย่างนั้น แล้ว มีความประทับใจอย่างมากๆเลยค่ะรู้สึกรักท่านรู้สึกเหมือน เหมือนใครสักคนส่งท่านมาให้ แล้วดิฉันก็ ฟังท่านพูดน้ำเสียงถ้อยคำ ท่าทางท่าทีทุกอย่างมันอบอุ่นทุกอย่างมันเหมือนมีความหวัง แล้วก็ พี่พี่คนที่มาเขาก็บอกว่า พี่เขาเชื่อพระเจ้านะเขาไปโบสถ์นะถ้าน้องไปโบสถ์เนี่ยน้อง จะได้รับพระพรน้องจะได้เจอกับอาจารย์ที่เป็นนักเทศน์น้องจะได้ปัญญาน้องจะได้สติปัญญาน้องจะได้รู้อะไรมากมายที่เอานำมาแก้ไขชีวิตได้เพราะว่าพระเจ้าพระเจ้าที่ที่โบสถ์เนี่ยดีมากๆเลย หรือฉันก็รู้สึกอืม รู้สึกฟังแล้วก็รู้สึกแบบมีความหวังขึ้นจากแต่ก่อนที่มีความทุกข์มากๆดิฉันก็ไปบนบานศาลกล่าวไปทุกจังหวัดก็ไม่ได้ผลอะไรไม่ไม่ไม่ได้รับอะไรแต่พอพี่ที่พาผู้ปกครองไปพูดแบบนั้นอ่ะมันเป็นความหวังครั้งสุดท้ายของดิฉันดิฉันก็รู้สึกว่า ฉันจะฉันจะลองดิฉันจะมาโบสถ์ แล้ววันอาทิตย์นะคะก็เลยขอติดรถผู้ปกครองมาโบสถ์กับลูก วันที่มาก็ได้เห็นโบสถ์โบสถ์อยู่เวทีอยู่ทางนู้นนะคะแล้วทางเข้าอยู่ทางนี้ดิฉันเดินขึ้นประตูขึ้นมาฉันมีความรู้สึกชื่นใจและเย็นสบายยังบอกไม่ถูก เขาร้องเพลงนมัสการเสียงเสียงไพเราะมาก ทีมนักร้องใส่ชุดครุย เยอะคนเยอะ ทีมร้องเพลงเพราะมากดนตรีเพราะคำเทศนาก็เราฟังเข้าใจไม่เข้าใจบ้างแต่สิ่งหนึ่งก็คือพี่น้องอธิษฐานเผื่อ เขาบอกว่า กล่าวต้อนรับคนที่มาใหม่เราก็ออกไปเราก็เราก็สั่น สั่นเหมือนแบบ เราทำไมเรารักที่นี่ทำไมที่นี่สวยงามเหลือเกินทำไมรู้สึกอบอุ่นเหลือเกิน บอกไม่ถูกแล้วก็มานั่งนั่งกับใกล้ๆผู้ปกครองผู้ปกครองก็จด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 เราก็ร้องไห้เพราะว่าเสียงเพลงนมัสการมันแตะใจมากค่ะ นั่นแหละค่ะตั้งแต่นั้นมาจนทุกวันนี้ดิฉันก็อยู่กับคริสตจักรนี้เป็นบ้านหลัง สุดท้าย ของลูดเป็นบ้านที่มั่นคงเป็นบ้านที่อบอุ่นเป็นบ้านที่มีคุณแม่ มีคุณพ่อ มีทุกคนเป็นพี่น้องให้กับลูดแล้วก็ แม่ก็ไม่ตาย
ตบมือถวายเกียรติพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้า
ขอพระเจ้าได้รับเกียรติเชื่อว่าพี่น้อง จะมีคำพยานอย่างนี้ถวายเกียรติให้กับพระเจ้านะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะจะพอลูก ค่ะพี่น้องที่รักค่ะ ผลพวงของความความแสดงความเมตตานะคะ พี่ไปเจอรูธพี่ไม่ได้พูดพระเจ้าสักคำ ไม่ได้พูดนะคะไม่พูดว่าไปโบสถ์สิ ร้านทำผมเป็นคนเขาถามว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร นะคะเขาบอกว่าเขาเป็นคริสเตียนอยากเจอเขาใช่ไหมไปโบสถ์สิ แล้วน้องเขาก็มาหาเพราะบ้านเราอยู่ตรงข้ามบ้านหมู่บ้านตรงข้ามกันขอบคุณพระเจ้านะคะน้องก็เรียนแล้วก็รับใช้พระเจ้าด้วยหัวใจทุ่มเทพี่น้องที่รัก ผลพวงของความเมตตาเรานะคะไม่เพียงเท่านี้พี่ก็คิดว่าน้องๆหลายคนนะคะพระเจ้าจะนำนะคะเพราะนั้นคิดว่าพระเจ้าก็นำพี่ไปครอบครัวนี้เพราะว่า รูธก็เป็นคนที่รักพระเจ้าแล้วก็ทุ่มเทในงานรับใช้นะคะ เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้ชื่นใจนะคะสำหรับสิ่งที่เราทำ อยากจะทบทวนนิดหนึ่งท่าทีในการช่วยเหลือค่ะพี่น้องก็หนึ่งก็คือต้องตระหนักถึงพระคุณพระเจ้าในชีวิตเราไม่ทำโอ้อวดนะคะข้อที่สองนะคะ เราต้องทำการกุศลไม่อวดใครข้อที่สามนะคะเราต้องทำด้วยใจกว้างขวางไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราจะต้องพาไปพระเจ้าอาจจะนำเราไปเจอคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้านะคะเป็นพยานนะคะถวายเกียรติพระเจ้า ต้องทำด้วยใจยินดีค่ะพี่น้องไม่ฝืนใจนะคะ ข้อที่ห้าก็ทำด้วยไม่หวังอะไรตอบแทนนะคะสำหรับคำถามท้ายบทในวันนี้นะคะขอพระเจ้า พระเจ้าทรงสำแดงความรักในชีวิตของท่านอย่างไรบ้างข้อที่สองท่านคิดว่าตัวท่านจะสำแดงความเมตตาต่อผู้อื่นได้อย่างไรนะคะ